สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ยังไม่ได้คิดชื่อเลย ก็คลิปนี้นะคะเกิดจากการที่ว่าแพทอยู่บ้านแล้วเบื่อมากนะคะก็เลยอยากจะหาอะไรทำใหม่ๆซึ่งวันนี้แพทก็จะมาทำเบเกอรี่นั่นเองนะคะในหมวดหมู่ของขนมปังในหมวดของขนมปังเนี่ยแพทไม่เคยทำมาก่อนเลยแพทก็เลยเกิดไอเดียกับการทำรายการนี้ขึ้นมานะคะว่าในช่วงที่ติดโควิดหมายถึงว่าเราอยู่บ้านเนาะในช่วงที่แบบข้างนอกเขามีโควิดเราควรที่จะอยู่บ้านอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่านี่ติดโควิดนะคะไม่ใช่นะคะเราจะหาอะไรทำได้บ้างนะคะก็เลยเกิดมาเป็นไอเดียของคลิปนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะ enjoy กันนะคะโอเคถ้าเกิดเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วเราก็ไปดูกันเลยจ้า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 เฮ้จ้าจ้าจ้าเฮ้จ้าจ้า เป็นตัวเองขึ้นไปปะวะไปทำกัน นี่นะคะคือวัตถุดิบการทำขนมปังทั้งหมดในวันนี้ อันนี้เป็นแค่ส่วนของขนมปังนะ ส่วนราดหน้ายังไม่มีนะคะ เพราะว่าไม่ได้ทำของคาว เราไม่ได้ทำราดหน้า
ไม่ได้ทำราดหน้า
มันแหวกอย่างเงี้ยทุกคน นี่นะคะเป็นแป้งโดที่แพทรอมาแล้วสิบนาทีนะจะใหญ่ประมาณเท่านี้หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่แพทคิดว่ามันน่าจะได้แล้วแหละ มันจะนิ่มๆแบบนี้นะคะโอเคเรามาใส่ไส้กัน อ่ะตอนนี้แพทก็รอแป้งให้ฟูตัวขึ้นอีกนะคะเป็นรอบสุดท้ายแล้วทุกคน <laughs> ตรงนี้น่าทำตอนเช้าเนาะแบบ นี่กี่โมงแล้วอะสามทุ่มแล้วอะทุกคนยังไม่เสร็จเลยอะถือว่าเป็นบทเรียนแล้วก็แนะนำคนอื่นด้วยว่าถ้าเกิดว่าอยากจะทำเมนูนี้แนะนำให้ทำตอนเช้าจริงๆมันก็ไม่มีใครมาทำตอนกลางคืนแล้วอะ <laughs> โอเคเรามาเตรียมน้ำราดนะคะอันนี้ไปใช้ ทุกคนอันนี้แพทพักแป้งไว้แค่สามสิบนาทีนะคะเพราะว่าง่วงมากไม่ไหวแล้วสามสิบนาทีก็พอแล้วแหละ รายงานสถานการณ์ล่าสุด คือง่วงมากอยากนอนแล้วแต่แพทเพิ่งเอาเข้าเตาอบเมื่อกี้นะคะแพทอบหนึ่งร้อยแปดสิบองศารอดูอยู่ว่าน่าจะประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีงั้นเดี๋ยวเรามาลุ้นกันลุ้นว่าแพทจะหลับก่อนหรือขนมปังอบเสร็จก่อนนะคะทุกคน <laughs> เราเล่นเดี๋ยวลุ้นกันว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะคะ เสียงก็ไม่มีด้วย อ่ะครั้งแรกนะคะเราก็ประเดิมด้วยการ <laughs> หน้าไหม้ ไฟบนแรงไปหน่อยเดี๋ยวเราลองมาชิมกันรอเซตตัวให้เขาแบบเย็นก่อนนะคะว้าวนี่นะคะทุกคน น้องเขาก็นิ่มนิ่มตามสูตรจริงๆมันนิ่มมาก แต่ว่า <laughs> ข้างในเขาเป็นแบบวนๆแบบเนี้ยจริงๆมัน <laughs> มันคือแผ่นม้วนตูดแล้วเขาวนแบบนี้ น่าเกลียดมากเลยอะไม่เป็นไร ก็ลองชิมดู หืม นุ่มมาก อืมทุกคนนุ่มมาก อืม อร่อยนะลองกินคู่กันเนยเฉยๆ อร่อยนะทำครั้งแรกแต่แบบเนื้อออกมาคือไม่แย่เลย ไม่แย่เลย แต่หน้าตาเขาอาจจะดูทุเรศทุรังไปนิดนึงเพราะว่าน้องเขาดำมากนะคะ ตากแดดก็นะ คนทำมันร้อนแรงอะไรอย่างเงี้ยอืมเนื้อด้านในคือนิ่มนิ่มจริงๆนะคะ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะ พอเท่านี้ก่อนนะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าจะเป็นอะไรนั้นก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แพทก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย ได้เวลาอาบน้ำนอนแล้ว เดี๋ยวกินก่อนดี อร่อยนะ ทุกคนแพทจะให้ดู <laughs> ความพังพินาศนะคะ พอ <laughs> การม้วนขนมปังออกไปก็คือแบบ อืม อืม สอบตก <laughs>